สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมายกตัวอย่าง 15 ข้อสิ่งที่ควรรู้ก่อนมาอยู่ประเทศนิวซีแลนด์ ก็ข้อแรกเลยนะครับนิวซีแลนด์จะเป็นประเทศที่ไม่ติดกับประเทศอะไรเลยนะครับจะเป็นประเทศที่อยู่กลางมหาสมุทรเลยคือประเทศใกล้เคียงที่สุดก็จะเป็นออสเตรเลียหรือเป็นพวกกลุ่มแปซิฟิกนะพวกทองงาฟิจิซามัวคุกไอแลนด์อะไรพวกนี้นะครับคืออย่างน้อยเราก็ต้องบินไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงเพื่อจะไปประเทศที่ใกล้ที่สุดของนิวซีแลนด์ข้อที่2นะครับก็คือด่านตรวจคนเข้าเมืองของนิวซีแลนด์คือค่อนข้างจะเข้มงวดมากนะครับจะมีใบให้ติ๊กติ๊กติ๊กแบบหลายๆประเทศใช่ไหมแต่ว่าเขาก็จะถามแหละว่าคุณจัดกระเป๋าเองหรือเปล่าหรือให้พ่อแม่จัดให้ถ้าคุณจัดกระเป๋าเองคุณก็ต้องตอบให้ตรงตามของในกระเป๋านะครับว่าอะไรมาบ้างอย่างเช่นอาหารแห้งปลาร้าปลาแห้งปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยพวกน้ำพริกของบ้านเราอะไรประมาณนี้นะแล้วถ้าเราตอบไม่ตรงของในกระเป๋าเราจะโดนปรับได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นญาติของผมนะเคยมาเที่ยวหาเมื่อหลายปีที่แล้วแต่ว่าเขาไป transfer เครื่องที่ออสเตรเลียนะครับแล้วไปกินข้าวร้านไทยแล้วเจ้าของร้านให้ผลไม้มานะครับส้มเป็นส้มลูกเล็กๆเนี่ยแหละทีนี้เขาใส่ในกระเป๋าเล็กๆที่สะพายแล้วลืมว่ามีส้มอยู่ในนั้นใช่ไหมแล้วก็บินมานิวซีแลนด์ทีนี้ด่านตรวจก็ถามแล้วว่ามีอะไรมาไหมเช่นผลไม้ของสดอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็ตอบว่าไม่มีใช่ไหมครับแล้วก็ตรวจไปตรวจมาเจอส้มลูกหนึ่งโดนปรับ400 ดอลเกือบ10,000 บาทแค่ส้มลูกเดียวที่ได้มาจากออสเตรเลียนะคือมันค่อนข้างเข้มงวดมากนะครับด่านตรวจคนเข้าเมืองของนิวซีแลนด์ต้องคอยระวังตรงนี้ด้วยเวลาเข้ามาข้อ 3 ประเทศนิวซีแลนด์จะล้อมรอบไปด้วยทะเลนะครับใครที่ชอบการตกปลาหรือชอบทะเลจะรักประเทศนี้มากๆเลยครับคือคุณขับรถจากบ้านแค่บางทีไม่ถึง5นาทีบางทีไม่ถึง10นาทีก็สามารถไปเดินทะเลได้แล้วคือจะไปทะเลเมื่อไหร่ก็ได้อยู่ประเทศนี้ข้อ 4 ถึงคุณจะชอบไปทะเลนะครับแต่ว่าต้องคอยระวังแดดที่นิวซีแลนด์มันแรงมากๆชั้นโอโซนมันบอบบางมากๆนะออกไปโดนแดดแป๊บเดียว รู้สึกแสบผิวมากนะครับคือผมเวลากลับไปไทยแล้วเดินอยู่ในแดดจะไม่รู้สึกแสบเท่าอยู่ที่นิวซีแลนด์นะคือที่นิวซีแลนด์มันจะแสบผิวมากต้องคอยทาครีมกันแดดแต่ผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยทาครีมกันแดดเท่าไหร่นะที่นิวซีแลนด์นี่ก็มีเปอร์เซ็นต์การเป็นมะเร็งผิวหนังสูงมากๆนะครับเพราะว่าพวกฝรั่งเขาชอบทำกิจกรรม outdoor ไปเล่น surfboard เล่นว่ายน้ำรักบี้อะไรที่มันโดนแดดจังๆฝรั่งเขาจะชอบมากๆนะครับนอนอาบแดดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้มีเปอร์เซ็นต์การเป็นมะเร็งผิวหนังสูงแล้วบางคนก็ตายเพราะมะเร็งผิวหนังก็มีนะครับที่นิวซีแลนด์ข้อ 5 นิวซีแลนด์จะมี4ฤดูนะครับก็คือมี หนาวใบไม้ร่วงใบไม้ผลิร้อนแต่ว่าถ้าใครเคยมานิวซีแลนด์คุณจะรู้เลยว่าภายใน1วันของนิวซีแลนด์สามารถมี4ฤดูได้เลยครับสมมติคุณอยู่หน้าร้อนคุณใส่คอกลมขาสั้นออกจากบ้านไปเพื่อจะไปทะเลแบบสบายๆพอคุณออกไปสักพักอยู่ดีฝนตกหนักเลยตกปุ๊บบางทีลูกเห็บก็มานะพอลูกเห็บมาลมแรงพายุเข้าอย่างเงี้ยคือมันมีหลายฤดูมากในวันหนึ่งของนิวซีแลนด์โอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับเพราะมันเป็นประเทศที่อยู่กลางมหาสมุทรคืออากาศมันจะแปรปรวนข้อที่6บางคนก็อาจจะรู้บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะว่าประเทศนิวซีแลนด์ไม่มีงูคือมันก็ขึ้นชื่อแหละว่าประเทศนี้ไม่มีงูนะนิวซีแลนด์แต่ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีเลยนะคือมันก็มีเล็ดลอดเข้ามาบ้างจากเครื่องบินบ้างแล้วบางทีงูทะเล เลื้อยเข้ามาบ้าง แต่ก็จัดการออกไปหมดแล้วครับ แล้วก็มีล่าสุดข่าวที่เพิ่งออกไปไม่กี่ปีมั้งครับ ที่ไปเจองูอยู่ในท่อน้ำตัวใหญ่เหมือนกันนะ แต่ว่าเขาก็กำจัดเอาไว้หมดแล้วแหละ ก็ทำให้ประเทศนี้ไม่มีงูนะครับ สบายมากสำหรับการเดินป่า ข้อ 7 คนประเทศนี้ส่วนใหญ่จะอยู่กับธรรมชาตินะครับ คือประเทศนี้จะเป็นประเทศที่เงียบๆ คนส่วนใหญ่จะไปแบบว่าเดินเขาไปทะเลอะไรซะส่วนใหญ่นะครับ เวลาว่างหรือ long weekend อะไรเงี้ย คือถ้า long weekend คนจะออกต่างจังหวัดเพื่อจะไป camping ที่ทะเลหรือไม่ก็ไปเดินเขาอะไรทำนองเนี้ยแต่ว่าบาร์หรือร้านเหล้าอะไรที่โอ๊กแลนด์ก็เยอะนะครับ เยอะมากๆ แต่ว่ามันก็เป็นแค่ไปสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรทำนองนี้นะครับ ข้อ 8 ก็คือคนนิวซีแลนด์จะค่อนข้าง friendly มากๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่านิวซีแลนด์นี่มีหลายสัญชาตินะครับ แบบว่ามีทุกหลายสัญชาติมาอยู่ในประเทศนี้ มีทั้ง Asian อเมริกา ยุโรป พวกคนแอฟริกา หรือพวกแขกขาวแขกอินเดียอะไรเงี้ยคืออยู่ปนกันไปหมดทั้งประเทศเลยนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโอ๊กแลนด์นั่นแหละแต่การที่มีหลายสัญชาติในประเทศนี้มันก็ไม่ทำให้ความ friendly ของนิวซีแลนด์มันลดลง เพราะว่าคนนิวซีแลนด์นี่ค่อนข้างจะ friendly แล้วก็มีมารยาทให้เกียรติกันมาก สมมุติเวลาเดินผ่านกันทั้งที่เราไม่รู้จักกันก็จะ say hi hello how are you อะไรเงี้ยหรือบางคนที่ไม่รู้จักกันเลยเดินผ่านก็หยุดคุยกันแบบทักทายถามความเป็นอยู่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะแล้วเขาก็จะให้เกียรติกันไม่ค่อยเหยียดกันสักเท่าไหร่แบบว่าสมมติผมใส่ชุดทำงานสีเขียวสีส้มอะไรเงี้ยชุดไซต์งานไปกินร้านอาหารก็สามารถเข้าแมคโดนัลล์เข้าเบอร์เกอร์คิงเข้าร้านอาหารไปนั่งกินโดยที่พนักงานเสิร์ฟแบบลูกค้าคนอื่นเลยนะครับคือเขาจะไม่มองเหยียดว่าเป็นกรรมกรทำงานต้อยต่ำแต่งตัวสกปรกเข้ามากินร้านอาหารอะไรเงี้ยนะคือเขาก็จะบริการแบบคนทั่วไปเลยคือเขาจะไม่เหยียดอะไรอย่างนี้นะครับมันก็ถือว่าเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งแล้วก็เป็นคนด้วยกันเหมือนกันข้อที่ 9 ก็ประเทศนี้เป็นประเทศที่ค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าทุกเช้าอ่ะผมจะเห็นเด็กนักเรียนตัวประมาณไม่ถึงเอวไม่ถึงเอวผมน่าจะอยู่แค่ประมาณป.1 ป.2 เดินไปโรงเรียนเอง โดยที่พ่อแม่ไม่ต้องไปส่งนะครับคือก็เดินกันไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่ต้องกลัวเรื่องอันตรายสำหรับเด็กอะไรพวกนี้เลยนะครับแต่ถึงจะปลอดภัยยังไงมันก็มีเรื่องที่ไม่ดีสำหรับประเทศนี้อยู่นะครับเพราะว่าการก่ออาชญากรรมมันก็มีแต่ว่ามันน้อยไงมันน้อยมากๆจนทำให้มันดูว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างปลอดภัยในระดับหนึ่งไปเลยข้อที่ 10 ผมเอาขึ้นมาแบบง่ายๆนะก็คือนิวซีแลนด์สามารถดื่มน้ำได้จากก๊อกเลยนะครับเราก็จะประหยัดค่าน้ำกินไปได้ส่วนหนึ่งคือก๊อกน้ำในบ้านนี่เราสามารถกินได้เลยเพราะน้ำที่นี่สะอาดนะครับข้อต่อไปก็คือนิวซีแลนด์จะไม่ใช่สังคมเงินสดนะครับคือส่วนใหญ่แล้วคนนิวซีแลนด์จะใช้บัตรนะครับจะเป็นบัตรวีซ่าบัตร EFTPOS บัตรเดบิตบัตร PayWave อะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่เนี่ยจะใช้บัตรหมดเลยเงินสดก็จะมีบ้างแบบเวลาไปตลาดนัดอะไรเงี้ยบางร้านเขาก็ไม่มีเครื่อง EFTPOS เราก็ไม่สามารถใช้ได้เราก็ต้องไปกดเงินสดเพื่อจะไปตลาดแต่โดยส่วนใหญ่แล้วทั่วประเทศเกิน 90% นะครับจะเป็นการใช้บัตรหมดเลยคือเงินสดเขาก็จะไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่ก็เหมือนผมไม่ชอบใช้เงินสดนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่รับเงินสดจากการทำงานหรือจากใครเลยมันไม่รู้ที่มาที่ไปของเงินผมจะชอบให้คนโอนมามากกว่าสะดวกสบายกว่าเยอะข้อต่อมานิวซีแลนด์เป็นประเทศที่แผ่นดินไหว แล้วก็มีภูเขาไฟนะครับ แต่ภูเขาไฟเนี่ยมันไม่ได้ปะทุหรอก มันอยู่อย่างเงี้ยมานานแล้วแหละ มีเยอะมากที่ประเทศนิวซีแลนด์ ก็จะมีแค่ White Island นะครับที่ยังแบบมีควันขึ้นมาบ้างผุดๆโผล่ๆแต่มันไม่ได้อยู่ติดกับประเทศ มันจะออกไปในทะเลอีกนิดนึงแหละ อยู่แถวฝั่ง โทลังกา ฝั่งวากาตานีอะไรประมาณนั้นนะแต่แผ่นดินไหวของนิวซีแลนด์นี่คือก็จะไหวทุกอาทิตย์นะครับ แต่มันจะไหวไม่แรงหรอก นานๆทีมันจะไหวแรง ส่วนมากจะไหวแถวฝั่ง East Coast ฝั่งไครสต์เชิร์ชฝั่งเนเปีย หรือพวกเวลลิงตันทำนองนู้นจะอยู่ไกลๆโอ๊กแลนด์เลย ข้อ 13 นิวซีแลนด์คือ sheep land นะครับ sheep ที่หมายถึงแกะนะครับ ไม่ได้หมายถึง CHEAP sheep ที่แปลว่าถูกนะฮะ ก็นิวซีแลนด์จะมีจำนวนแกะมากกว่าประชากรในประเทศซะอีก คือแกะทั่วประเทศนี่ แต่ก่อนนี่มีเกิน 40 ล้าน แต่ สมัยนี้น่าจะประมาณ 20 กว่า 20 กว่าล้านตัว คนนี่มีแค่ประมาณ 6 ล้านคน 5-6 ล้านคนแค่นั้นเอง คือแกะเต็มประเทศเลยประเทศนี้ ข้อ 14 ถ้าใครคิดจะมาอยู่นิวซีแลนด์ต้องฟังไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าค่าครองชีพที่เนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับ คือบางคนที่มาจากเมืองไทยอ่ะอาจจะแบบว่าตั้งใจมาทำงานเพื่อเก็บเงินแล้วก็ส่งกลับไปบ้านเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้เราต้องคิดถึงปัจจัยการเป็นอยู่ที่นี่ด้วย เพราะว่าถึงคุณจะทำงานได้เงินเยอะเยอะมากๆ และคุณต้องส่งกลับไปเมืองไทยนะครับ เพราะว่าคุณมีหนี้มีสินมีลูกมีญาติอยู่ที่เมืองไทย แต่ค่าบ้านค่ากินค่าอยู่ที่นี่มันก็แพงนะครับ ค่าน้ำค่าไฟไม่เท่าไหร่หรอกที่ประเทศนี้แต่ค่ากินก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณกินเยอะกินน้อย หรือบ้านคุณที่คุณไปแชร์อยู่นั้นมีคนเยอะหรือคนน้อย ที่แพงจริงๆ คือค่าเช่าบ้านนะครับ หรือค่าผ่อนบ้าน ถ้าคุณซื้อบ้านอยู่คุณก็จะผ่อนบ้านหนักอยู่พอสมควร แต่ถ้าคุณเช่าบ้านอยู่มันก็ไม่หนักเท่าผ่อนบ้าน แต่ว่าก็หนักอยู่ดี คือสมมุติคุณไปเช่าบ้านอยู่นะครับ บ้าน 2-3 ห้องนอนอย่างเงี้ย อาทิตย์หนึ่งจะตกอยู่ที่ราวๆ500-600 ดอลแล้วนะครับ ต่ออาทิตย์ ถ้าเป็นเงินไทยก็หมื่นกว่าบาทต่อ1อาทิตย์ ถ้าเดือนหนึ่งก็เป็น 4-5 หมื่นบาท ซึ่งคนไทยที่มาอยู่ที่เนี่ยแล้วทำงานส่งเงินกลับไปให้ญาติๆลูกๆที่ไทยก็พูดกันหลายคนนะว่าที่นี่มันค่าบ้านแพงมากแพงสุดๆสุดๆคือเงินที่มันหมดไปก็คือหมดไปกับค่าบ้านทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่นิวซีแลนด์ก็เลยจะแชร์บ้านกันอยู่หลายๆคน มันจะได้ผ่อนน้อยลงนะครับ ถ้าบ้านหนึ่งมี3ห้องนอนก็มาอยู่กัน3คน3ครัวอะไรอย่างเงี้ยหรือ2ครัวมันก็จะช่วยกันผ่อนแล้วก็ผ่อนน้อยลงผ่อนถูกลงต่ออาทิตย์อะไรอย่างนี้ ข้อ 15 ข้อสุดท้ายแล้วครับ คือ Public Transport ที่นิวซีแลนด์หรือว่ารถประจำทาง รถบัสรถเมล์รถไฟอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยครอบคลุมทุกจุดของประเทศนะครับ หมายความว่าเวลาเราลงจากรถบัสหรือลงจากรถไฟอะไรเงี้ยเราจะต้องเดินต่อเพื่อจะไปบ้านเรานะครับ คือมันจะไม่จอดหน้าบ้านเราเลยอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะไม่มีสองแถวหรือวินมอเตอร์ไซค์เหมือนบ้านเราที่จะนั่งต่อเข้าไป ยิ่งถ้าเป็นเมืองต่างจังหวัดเมืองไกลๆนี่โอ้โหยิ่งแล้วใหญ่เลย คือนานๆทีรถจะมาแล้วก็จะมีราคาที่แพงอยู่พอสมควรนะครับ แบบสมัยเรียนผมนั่งจากบ้านไปในเมืองเพื่อจะไปเรียนโรงเรียนดีไซน์รอบหนึ่ง8 ดอลนะครับไปกลับนี่ก็16 ดอล17 ดอลและต่อวันหนึ่งคือมันแพงมาก แต่ข้อดีก็มีนะครับสำหรับพวก Public Transport เนี่ยคนขับนี่ค่อนข้างจะยิ้มแย้มอัธยาศัยดี แล้วเวลาเราขึ้นลงรถเมล์เวลาเราขึ้นเราก็ไปแท็กบัตรไปใช่ไหมแล้วคนขับจะรอเราไปนั่งที่ก่อนนะครับถึงจะออกรถไป ต่อ ไม่ใช่ว่าแบบเราขึ้นรถปุ๊บเรากำลังเดินอยู่เงี้ยแล้วคนขับก็ขับบึ้นออกไปเลยอย่างงี้ไม่นะครับที่นี่จะให้คนนั่งก่อนแล้วก็จะออกรถแล้วเวลาลงเราก็แค่กดออดพอรถจอดเราถึงจะเดินลงไปแล้วก็ say thank you คนขับแล้วก็ลงไปนะครับไม่ใช่เหมือนบ้านเราที่แบบมายืนรอตรงหน้าประตูเลยเวลาจอดปุ๊บรีบลงรีบลงรีบลงอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะมันอันตรายนะ คือที่นี่จะแบบ ชิลมากดีมากแต่มันก็ขับอ้อมนะครับรถบัสพวกเนี้ยคือถ้าสมมุติเราขับรถไปในเมืองมันไม่ถึง20นาทีหรอกแต่ถ้านั่งรถบัสนี่คือจะเป็นชั่วโมงถึงชั่วโมงนิดๆเพราะมันจะต้องขับตามถนนตามเมืองเล็กๆไปเพื่อให้ไปจอดได้หลายจุดให้เยอะที่สุดนะเผื่อคนอยากลงเมืองนี้เมืองนั้นเพราะฉะนั้นคนส่วนมากก็จะมีรถยนต์ส่วนตัวนะครับแบบบ้านหลังนึงก็จะมีอย่างต่ำ2คันเลยไหนๆก็พูดถึงรถยนต์ละผมแถมอีกนิดนึงก็ได้คือรถมือ2ที่เนี่ยจะถูกมากๆนะครับคือถูกมากๆเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้บางอันคือที่เห็นเนี่ย นี่คือราคามือสองนะครับคือแบบรถก็ยังสภาพดีอยู่ดีมากๆด้วยทั้งรถญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็ดูดิ คือมันดีมากนะและราคาก็ดีมากๆด้วยสามารถซื้อรถอย่างเงี้ยแล้วขับได้อยู่ 2-3 ปีหรือ5 ปีก็เป็นไปได้นะฮะนี่ก็รถยุโรป เนี่ยรถยุโรปมือสอง ราคาไม่ถึงล้าน ไม่ถึงล้านบาทสภาพดีมากด้วยนะครับคือสามารถขับได้สบายเลยแต่พอเราซื้อรถยนต์ส่วนตัวมาเราก็ต้องระวังพวก speed ด้วยนะครับที่นี่จะค่อนข้างเข้มงวดกับเรื่อง speed คือกล้องตามถนนหรือตำรวจเนี่ยคือจะแบบจับพวกขับความเร็วเกิน limit บ่อยมากๆจับบ่อยกว่าพวกโจรไปยกเค้าบ้านเองนะครับเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงแล้วก็เวลาไปจอดตามข้างถนนหรือตาม park อะไรเงี้ยเราต้องอ่านป้ายให้ดีนะครับคือบางที่ให้จอดได้แค่5นาทีบางที่ก็จอดไม่ได้เลยบางที่ก็จอดได้60นาที120นาที240นาทีครับเราต้องอ่านป้ายทุกที่เลยไม่งั้นเราจะโดน ticket แพงมากแล้วก็ประเทศนี้ต้องเติมน้ำมันเองนะครับเวลาน้ำมันหมดเวลาเราไปเติมที่ปั๊มน้อยมากที่จะมีพนักงานคอยช่วยเหลือนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็เติมน้ำมันเองหมดเลยที่นี่นี่ก็จะเป็น15ข้อที่ผมยกขึ้นมานะครับจริงๆแล้วมันมีอีกหลายข้อมากๆแหละที่นิวซีแลนด์ที่ควรรู้ก่อนจะมาอยู่ที่นี่เนาะก็ยกมาแค่15ข้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะพอมีประโยชน์สำหรับคนที่คิดจะมาอยู่นิวซีแลนด์ในอนาคตอาจจะช่วยได้ไม่เยอะแต่อย่างน้อยก็ขอให้ช่วยได้นิดนึงก็ยังดีนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ